มันมันซูมได้ไกล ซูมได้
คิดว่าเดี๋ยวกล่องไปโจ้เอ้ย
ดูใส่ครับ
ผมท่ายเรือขาย
ว่าจะไปแลกแค่น่ะ แล้วก็บังสบายใจ
บรรยากาศตอนเช้าของตลาดน้ำดำเนินสะดวก อำเภอดำเนินสะดวกจังหวัดราชบุรี เป็นวิถีชีวิตของชาวเมือง ชุมชน ชาวบ้านร้านตลาดที่มาทำการค้าในคลอง แต่ตอนนี้ไม่ใช่คลองดำเนินสะดวกเป็นคลองซอยเล็กครับเพราะเป็น คลองซอยออกมาไม่ใช่คลองสายหลัก มีการให้นักท่องเที่ยวนั่งเรือชม ภูมิประเทศเข้าไปชมในสวน ชิมน้ำตาลสด อัตราค่าบริการเรือลำละหนึ่งร้อยห้าสิบต่อหนึ่ง ชั่วโมง เรือลำหนึ่งบรรทุกได้ประมาณแปด
ไม่ตกเหรอ แล้วร้อนไหม อากาศร้อนไหม โอเค โอเค
อยากหัวใจ อยากอยู่ใกล้ๆอุ่นไอสองเราแค่ไขใจที่สุดเหงาให้รักเรามีภูมิ
ไปโยกไป
ภัย จะรอวันนั้นเพื่อพบกันที่ไหนก็ได้ เงียบเงียบห่างเขา
และฉัน
ฉันไม่รู้อะไร
ไปแล้วเอาไปเบิ่งเลยเหรอ
ในความคุ้นเคยกันอยู่มันแฝงอะไรบางอย่างที่มากกว่านั้น ฉันไม่รู้อะไรบ้างเลยว่าคนคนหนึ่งมันแอบมันคิดอะไรไปไกล
ถ่ายด้วยถ่ายด้วยถ่ายด้วยนักร้องกำลังร้องอ่ะ
มาถ่ายข้างหลังด้วยนะครับ
เก็บไว้ข้างในไอ้ว่าน้องนี้ น้องเป็นคนดีที่อ้ายบ่บัง เกลียดตัวเองนัก เหมือนคนไม่มีศักดิ์ศรี
มาร้องเพลง คลองบาเลงเสียงเพลงจากใจ เมืองนั้นมีความสีวิไล มีป่าไม้ต้นน้ำลำธารมีนกกาหากินมีนวล มีอ่อน
มีนก
ให้ลูกกิน คนหากินสัตว์ก็หากินเราไม่เบียดเบียนกันและกัน ต้นไม้งามคน
รอคอยเธอตรงนี้ฉันนี่ไง
นะฮะ
ชื่อชื่อ ชื่อชื่อ
เราห้องมันได้เลยไปดิ นี่มองชื่อมัน เขาขายเราวะยี่นั่น
เธอลองมองดูสิว่าเธอนั้นมีเสน่ห์ เธอนั้นมีความเท่ มันไม่เหมือนใครใคร เธอลองมองมาสิเธอไทยนั้นมีเสน่ห์
อ่าเดี๋ยวเดี๋ยวออกทีวีแน่
ไทยนั้นมีความเท่ มันไม่เหมือนใครใคร ไม่มีลิมิตชีวิตเกินร้อย
บันทึกสดบันทึกสด อุทาหรณ์ของคน
ตั้งแต่เมื่อไร ฉันและเธอมันคนละทางแต่ที่เวลาทำความเข้าใจ อย่ามัวมาเยื่อใยกับคนคนนี้ อย่าห่วงว่าฉันจะเป็นจะตายห่างมันไว้ยิ่งไกลก็ยิ่งดีหากวันนั้นทิ้งกันอีกทีไม่มีปัญหา
ชาลีไฟรีสอร์ทนะครับที่ให้การต้อนรับจากเป็นเจ้าหน้าที่จากทางเทศบาลเมืองกาญจนบุรีนะครับวันนี้เรารู้สึกดีใจและก็ปลื้มใจที่ท่านให้การต้อนรับเป็นอย่าง
เพราะจากท่านอาจารย์วิรัต ภูมิแสงนะครับ เจ้าของของเพลง อยากยิงเมียเด็กนะครับ อ่า
น้อยใจหนักหนา มาไม่สูง ใคร โอ้ยนี่นะ ก็เตียไอ้มันเสียกันกะมันวิไปยองบักตูเข้า เปียหัวใจเหมือนกันแล้วกำมาบ้านไอ้นั้นบ่สู้สำนึกว่านะปลาลูกมีแต่คนบ่สูงเปียเป็นต่อ จะลองเพิ่มเติมสัตว์ให้ดูสะบัดแต่ก็มาแค่ก่อแต่ใจคุณได้ยังมาละก่อแต่ใจคุณได้ยังมาละก่อ
โอเคครับ สู้ครับสู้
คนจนคืออายจังหวะนี้อายยังไปไปดู ความจนสอนให้คนสู้ก็ขอได้อยู่บ่มือบ่วาย แต่ถ้าได้น้องมาประคองคงดีกว่าเรา สิกู้เงินกองทุนหมู่บ้านมาช่วยสร้างบ้านในวันแต่งเรา
อ๋อขับรถปิกอัพเหรอ ฮะ อ๋อเราสิเอารถมันเอาเด็ก รถเด็กมันเอาเด็ก
ยิ้มนะยิ้มนะ ยิ้มนะยิ้มนะยิ้มนะ
แม่ปูร่วมสามลูก ลูกเซเชไปไม่เอา แม่เธอ อายใครเขา ไม่สั่งสอนพวกเจ้าให้ดี ผู้ดูไม่เข้าใจ เดินเท่าไรเท่าไร ก็ไม่ต้อ ผักที่อยู่ดี แม่ปูเพิ่มสอนลูก หลานให้ดูตัวอย่างไม่มี ก็ไม่พอจะทำยังไง ไม่ไล่ตี
ตีอะไรตีอะไร
ตีก็ตีไม่ถูก
ถูกอะไร
ถูกก็ไม่ตั้งใจตี จะทำยังไง เอาไม้ไล่ตี ตีก็ตีไม่ถูก
แต่ทิ้งให้รอส่งข่าวมา
สาวอีลิโคนบ้านดอนใจอายสะออนมา
แน่พาคนงาม
สามสี่สามเจ็ด
แปดสิบแปดคะแนนเดาก็ได้
ขอเพลงพลาพ่นในป๋าแพ้รอบ
พลาพ้นมัน เจ้าอย่าบังมัน นั่นเจ้าเก็บตกตลอดเลยนะ
แม่คะเราจะไปไหนกันคะ
สวย ร่ำรวยกินอิ่มทุกวัน มีเหลือใคร วันนี้